ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างไทยพลายมุกนะครับ วันนี้แวะมาเล่นกับน้องน้ำว้านะครับ ดูครับโตเร็วมากนะครับ แข็งแรงเร็วมากครับ จะครบสองเดือนแล้วนะครับ วันที่สาม สามเดือนหน้านี่ก็สองเดือนเต็มแล้วนะครับ พัฒนาได้เร็วมากนะครับ ก่อนอื่นก็มาทำความสะอาดคอกก่อนนะครับ ความสะอาดคอกนี่ก็คือ ปัจจัยสำคัญเลยนะครับ คือถ้าคอกสะอาด ถ้าที่อยู่ที่นอนของช้างสะอาดดีก็จะไม่มีเชื้อโรค ไม่มีโรค ไม่มีอะไรนะครับ คือต้องทำให้สะอาดก่อนนะครับ หน้าที่ของควานก็อันดับแรกนะครับ ก็ทำความสะอาดคอกก่อนนะครับ
ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยทำคลิปอะไรครับ งานเยอะครับ
ช่วงนี้พี่มีก็งานเยอะครับ ไม่มีเวลาเลยนะครับ ควานคนเดียวดูแลช้างหกเชือกนะครับ
เก็บเชือกครับ
หกเจ็ดเชือกเลยนะครับ ลุยคนเดียวเลยนะครับ เกี่ยวหญ้าทุกอย่างนะครับ ลุยคนเดียวหมดเลย โอ้ขี้อีกแล้วครับ โตเร็วมากครับ แข็งแรงเร็วนะครับ เดือนหน้านี่ก็สองเดือนหรอครับพี่
สองเดือนครับ
สองเดือนเต็มนะครับ วัน วันที่สามเดือนหน้า สองเดือนเต็มนะครับ
อาหารอาหารให้แม่เยอะขึ้นครับ
ช่วงนี้ก็ต้องบำรุงแม่ช้างนะครับ คือเร่ง เร่งน้ำนมครับ ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะครับ เกี่ยวหญ้าแทบทั้งวันเลยนะครับ บางวันนี่ไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ ควาน
อาบช้างพอครับ
เพราะว่าปัจจัยหลักๆเลยก็ช้างต้องมาก่อนครับ คือพวกหญ้าพวกน้ำนะครับ ต้องถึงนะครับ บำรุงลูกช้างนะครับ ถ้าน้ำนมแม่ช้างดี น้ำนมแม่ช้างเยอะก็ลูกก็มีภูมิต้านทานเยอะนะครับ แข็งแรงนะครับ ภูมิต้านทานดีที่สุดเลยคือนมของแม่นะครับ นมของแม่ช้างนะครับ จะเสริมภูมิต้านทานให้ลูกช้างนะครับ เพราะว่าบางทีเวลาเราเอายาบำรุงให้แม่ช้างกินหรืออะไรอย่างนี้ก็ จะวิ่งลงมากับนมนะครับก็มาบำรุงสู่ลูกอีกทีหนึ่งนะครับ ดูครับดูครับดูความแข็งแรงครับ วิ่ง วิ่งหางชี้เลยนะครับ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับ
ดูครับดูตามนะครับ จะบวกครับ น้องน้ำตาลนี่ไม่ไม่ไม่ดื้อเอ้ยน้องน้ำว้านี่ไม่ดื้อนะครับ น่ารักนะครับ น่ารักดีนะครับไม่ไม่ไม่เหมือนมาโนดครับมาโนดนี่ขี้เล่นนะครับเล่น
ขาอยู่
เล่นจน
ขาเป็นไง
เล่นแรงด้วยนะครับ
ขาเป็นไง ขาก่อน
นี่ครับสัมผัสก็สัมผัสไปทีละนิดทีละนิดนะครับเพื่อ ไม่ให้น้องช้างเขาเสียวขานะครับ ก็สัมผัสขาสัมผัสหูเล่นไปเรื่อยๆนะครับคือ เผื่อแบบเวลาเราอาบน้ำเราอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เวลาเราใช้แปรงใช้อะไรอย่างนี้ก็จะไม่ทำให้เกิดน้องเขา ระแวงแล้วก็เสียวขาเสียวอะไรนะครับก็ จะได้ขัด ขี้โคงขี้ไคลออกให้สวยงามนะครับ ดูครับดูโอ้โหหน้าโพงใหญ่มากนะครับ หนาตึ๊บเลยครับแข็งแรงครับสมบูรณ์ดีนะครับ หลักเลยหลักๆเลยก็หญ้าครับหญ้ากับสับปะรดนะครับ อ้อยกับกล้วยนี่ก็เป็นอาหารเสริมนะครับแต่แต่จะสู้กล้วยไม่ได้ครับกล้วยจะมีโปรตีนมากกว่านะครับ คือมีโปรตีนมีประโยชน์มากกว่านะครับ ก็เป็นเสริมเสริม เอ่อบำรุงน้ำนมนะครับก็กล้วยนี่แหละครับ เร่งนมได้ดีนะครับ เพราะว่าช่วงแม่ลูกอ่อนนี่เขาจะจะเน้นเน้นเรื่องอาหารเยอะนะครับพวกหญ้าพวกกล้วยพวกสับปะรดนะครับคือ
เน้นมันครับถ้าได้มันก็น้ำนมจะเยอะ
มันแก้วก็ช่วยได้นะครับเร่งน้ำนมได้ดีเหมือนกันนะครับ
เอาเลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เพื่อได้ยกขาให้เบิ่งเลยยกขากัน เอ้ย อ่าอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง เอ้ย
เนี่ยครับคือ
อ่าขาหลังขาหลังใส่ขาหลัง ฮะ เรื่อง นะ ขาไปกันหลัง ไอ้นี่ครับ
น้องน้ำว้า
นี่
เอาละครับ เล่นพอควานแล้วครับ <laughs> เล่นพอควานแล้วครับ ช้างน้อยต้องเล่นบ่อยๆครับ จับขาจับ จับขาจับหัวจับเล่นไปเรื่อยๆครับ คือฝึกเขาไว้ครับ เวลาเราไป
เพื่อเหยียบน้ำเหยียบอะไรก็จะได้ดูง่ายครับ
ครับ ใช่ครับ เผื่อเวลามีอะไรปักอยู่ที่เท้าน้องหรืออะไรน้องเงี้ยเราก็จะได้จับได้ง่ายนะครับ ดูได้ง่ายนะครับ ทำความชินทำความคุ้นเคยให้น้องเขาได้รู้นะครับ การสัมผัส ถ้าเราไม่ไม่จับไม่สัมผัสเลยนี่ก็เป็นช้างระแวงช้างเสียวนะครับ เราก็ดูไม่ได้นะครับ ว่าเออเช็คไม่ได้นะครับ เวลาเราจะขัดตัวให้น้องนี้ก็วิ่งเลยครับ ไม่ได้ขัดง่ายนะครับ นี่ครับดูยกขานะครับ
เดี๋ยวขานี่ขานี่ขานี่ เดี๋ยวขาหลังนะขาหลังขาหลังขาหลังก่อนดูขาหลังนี่ไหมขาหลังเอ้ยขานี่ดิขานี่ดิเออนั่นนี่
ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าหนาวหญ้าก็มีแห้งๆบางๆครับ ก็ช่วงนี้เน้นครับ เน้นเรื่องหญ้าครับ แม่ลูกอ่อน หลักๆเลยก็ ปัจจัยสำคัญเลยก็หญ้านะครับ หญ้าสับปะรด คือจะไม่ให้น้ำนมแห้งได้นะครับ ถ้าน้ำนมแห้งนี่จะมีผลเสียต่อลูกนะครับ คือน้ำนมไม่พอนะครับ ก็จะขาดโปรตีนขาดแคลเซียมขาดเสริมครับ
เฮ้ยเอายาวิตามินซีมากินแล้ว
มันเสริมครับ น้ำนมแม่นี่ก็เป็นยาภูมิต้านทานให้กับลูกนะครับ เพราะว่าเวลาเราอัดยาบำรุงหรือว่าเสริมวิตามินซีหรือแคลเซียมอะไรลงไปนะครับ ก็จะไปปนกับน้ำนมก็จะวิ่งสู่ลงหาลูกนะครับ เวลาลูกไปกินนมนะครับ ก็นั่นแหละครับ เป็นยาที่มาเสริมภูมิต้านทานให้กับลูกช้างนะครับ นะครับดูสู้ครับสู้ครับแข็งแรงมากครับ เบียดเลยครับ หนานะครับ ช้างตัวนี้หนา แล้วก็อ้วนนะครับ ดูดูจากหนังตรงคอนะครับ จะย้อยลงมาเป็นชั้นเป็นชั้นนี่คือช้างสมบูรณ์นะครับ ช้างน้อย แล้วก็แรงเวลาเราเล่นกับเขานะครับ สังเกตดูที่แรงครับ ถ้าเขาเบียดเราสามารถเซได้ล้มได้นะครับ แข็งแรง ช้างน้อยอารมณ์ดีครับ ก็เล่นต้องสัมผัสทุกเช้าครับ เช้าเย็นเที่ยงแล้วก็เล่นเป็นบางเวลานะครับ เล่นทำความคุ้นเคย ให้ชินกับคนด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าผมมีเวลาก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปน่ารักน่ารักให้ดูอีกนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ